ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งงัว อยู่บ้านส่งนะครับงัวปาดนะครับ งัวนี่ประมาณลูกลูกสองลูกสามเนาะ
ลูกสองครับ
ลูกสองในท้องนะครับเนาะ เป็นเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นนะครับ ท้องกาเลสนะครับตัวท้องเมื่อกี้นี่นะครับ ผสมได้สองเดือนนะครับ จูงย่างเลยเป็น เออ นี่ครับ เปิดราคาอยู่ที่แปดหมื่นนะครับท้องกาเลสได้เขาสองเดือนแล้วนะครับ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าๆนะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้ในท้ายคลิปนะครับติดต่อเพิ่นได้โดยตรงเลยนะครับ